สวัสดีค่ะกอยนะคะ จากเพจบ้านนี้มีรักค่ะ วันนี้นะคะจะพามาชมกับบ้านที่เซนโทรนะคะ บางนากิโลเมตรที่ 7 ค่ะสำหรับบ้านหลังนี้นะคะ เป็นหลังมุมค่ะ มี 4 ห้องนอน 4 ห้องน้ำนะคะ ขนาด 62.5 ตารางวา 225 ตารางเมตรค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปชมกันนะคะ ว่าด้านในจะเป็นยังไงไปค่ะ สำหรับบริเวณลานจอดรถนะคะ จะจอดรถได้ทั้งหมด 2 คันค่ะ เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันค่ะ บริเวณนี้นะคะจะเป็นบริเวณห้องนั่งเล่นนะคะ หรือว่าจะจัดเป็นโซนรับประทานอาหารก็ได้ค่ะ สังเกตได้ว่าจะมีหน้าต่างบานใหญ่รอบบ้านเลยนะคะ จะทำให้รู้สึกโปร่งโล่งสบายค่ะ แล้วก็รับลมได้ค่ะ บริเวณนี้จะเป็นบริเวณครัวนะคะ จะเป็นครัวเปิดค่ะ ก็จะมีเตาอบนะคะ แล้วก็มีตัวดูดควัน มีเตาไว้พร้อมใช้งานค่ะ สำหรับตรงนี้นะคะจะเป็นประตูที่สามารถเปิดออกไปลานซักล้างด้านหลังได้นะคะ บริเวณนี้จะเป็นบริเวณห้องน้ำชั้นล่างนะคะ และตรงนี้ค่ะ จะเป็นห้องนอนชั้นล่าง มีขนาดกำลังดีค่ะ แล้วก็มีหน้าต่างรอบห้องเลยนะคะ เหมาะสำหรับผู้สูงอายุหรือว่าจัดเป็นมุมทำงานได้เลยค่ะ สำหรับบริเวณนี้ค่ะจะเป็นบริเวณเก็บของได้นะคะ แล้วก็จะมีห้องเก็บของใต้บันไดตรงนี้ค่ะ ไปดูด้านบนกันนะคะ พอขึ้นมาแล้วนะคะ บริเวณนี้ค่ะเราสามารถจัดเป็นมุมห้องนั่งเล่นได้นะคะ เป็นศูนย์รวมระหว่างห้องต่างๆ ตรงนี้ได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูห้อง Master Bedroom กันค่ะ ห้องนี้เป็นห้องที่ใหญ่ที่สุดของบ้านนะคะ เป็นห้อง Master Bedroom ที่อยู่ด้านหน้าของบ้านนะคะ แล้วก็อยู่ด้านข้างตรงด้านมุมนะคะ และห้องนี้นะคะก็มีระเบียงที่ออกไปด้านนอกได้ด้วยค่ะ สำหรับห้อง Master Bedroom ก็จะมีการจัดเป็น Walk-in Closet เล็กๆ ไว้ให้แบบนี้นะคะ สามารถ จัดเก็บสิ่งของต่างๆ เสื้อผ้าตรงนี้ได้เลยค่ะ และที่สำคัญนะคะ ห้องนี้มีห้องน้ำในตัวนะคะ แล้วก็มีอ่างอาบน้ำพร้อมโซนเปียกโซนแห้งให้ด้วยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูอีก2ห้องที่เหลือนะคะ ห้องนี้เป็นห้องนอนที่2ค่ะ ห้องนี้จะอยู่ด้านหน้าของบ้านนะคะ มีขนาดกำลังดีค่ะ สามารถวางเตียง6ฟุตได้ และที่สำคัญมีห้องน้ำในตัวด้วยค่ะ ห้องนี้เป็นห้องนอนห้องสุดท้ายของบ้านค่ะ จะอยู่บริเวณด้านหลังของบ้านนะคะ แต่ว่ามีห้องน้ำในตัวด้วยค่ะ สำหรับบ้านหลังนี้นะคะ มีทำเลที่ดีมากๆเลยนะคะ แนะนำมากๆสำหรับคนที่อยากซื้ออยู่เองหรือว่าจะลงทุนปล่อยเช่า ที่นี่เป็นที่ทำเลทองนะคะ บริเวณนี้จะมีทั้งโรงเรียนนานาชาติ โรงเรียนราชวินิตนะคะแล้วก็มีทางที่ทะลุออกไป Mega Bangna ได้ง่ายมากๆเลยค่ะสำหรับผู้ที่ชื่นชอบบ้านหลังนี้นะคะ สามารถติดต่อได้ที่นี่เลยค่ะ ฝากเพจบ้านนี้มีรัก YouTube บ้านนี้มีรัก ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ไปดูห้องนอนอีกห้องนึงนะคะ ห้องไหนวะห้องไหนวะ โอเค